ดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูะสะดอกพวิ เชื่อมอกเลยเหรอ รถกันเดียวเที่ยวทั่วไรที่นี่คือวัอุทยานภูสะดอกบัวภูหมูที่อยู่อำเภอนิคมคำส้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับใกล้ๆบ้านเรานี่เองไปดู้ไปกัน ส่วนห้องน้ำนะครับผมก็จะมีอยู่หลายห้องเลยตรงนู้นที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามก็ถือว่าห้องน้ำเยอะนะครับแยกชายแยกหญิงนะครับนี่คือห้องน้ำหญิงนะครับ ก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมีน้ำมีน้ำพร้อมใช้งานนะโอ้โหบรรยากาศหน้าหนาวนี่คือไม่อยากคิดภาพเลยต้องดีแน่แน่ก็เดินออกมานิดนึงนะครับผมก็จะถึงลานกลางเต็นต์ตรงนี้แล้วนะครับห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองแล้วก็จากลานกลางเต็นต์ก็จะมองเห็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านนู้นเลย ครับที่นี่คือวนอุทยานภูสะดอกบัวนะครับผมภูหมูที่อยู่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับสามารถกางเต็นท์ได้นะครับก็จะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะามีบริการให้กับทักท่องเที่ยวที่สามารถจะเช่าเต็นท์แล้วก็บริการกางเต็นท์บริเวณตรงนี้ได้นะครับซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์บนหน้าผา ที่สวยอย่างนี้เลยนะครับผมก็ลักษณะจะเป็นภูเขาลูกใหญ่ซ้อนกันอยู่ประมาณ3ลูกนะครับหนึ่งสอสามครับส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวภายในจังหวัดใกล้เคียงหรือภายในตัวจังหวัดนะครับผมที่นี่คือพนาอุทยานภูสะดอกบัวภูหมูนะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่ ที่ประจำการอยู่ข้างบนของภูแห่งนี้นะครับผมแล้วก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับวันนี้ช่วงประมาณเดือนกันยานะครับครับที่นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเป็น พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยนี่คือมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ที่นี่ด้วยนะครับฮะก็จะมีชุดคันหนึ่งที่กางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำไว้บริการนะครับก็วิญญาณแห่งนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หน้าผา ทีนี้จะเป็นผาระเบียงตะวันครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกผาหนึ่งนะครับ खाए कर लेना <laughs> หันหน้ามาหน่อยทีมงานหันหน้ามาหน่อยเป็นไงวิวสวยค่ะสวยมากแล้วก็บรรยากาศก็ดีอยู่ก็แอบร้อนนิดนึงแอบร้อนเหรอแอบร้อนเลยมีเจอหมอกไหมวันนี้ไม่เจอ ถ้ามองมันต้องต่ํากว่าเรามันต้องเห็นแสงที่นี่อยู่สูงกว่าระดับน้ําทะเลประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะเฮ้ยฟ้าพ่อเห็นคนหรือเปล่าพ่อมองไม่เห็นเลยนั่นไงพ่อมองไม่เห็นไม่เห็นเลยพเพราะว่ามันระยะไกลไงงมอโอเคเอาวมองกล้องทีมงานเข้าเฟร,รม ه, ขัดเด็บเข้าไปขเด็บเข้าไปห <c oughs> นึ่งสองซ้ำหนึ่งสองซ้ำเนี่ยนะซูมก่อนนะทีมงานหนึ่งหนึ่งสองซ้ำซ้ำ นึ่งต้องไปไปเลยปึบนั่นแหละเอ็นตัวไปด้วยสิ เออเลยไม่อห้ามปล่อยจับตรงนี้ให้แน่นนะเดี๋ยววย่ารองเท้าก็ต้องคีบไว้นะเหตุผลนะซองซอง ลูกไหมคะดินชาจิ้งชาวัะดินชาแบบอะไรดีดียิบเนี่ยไม่เป็นไรนเจเดก็โดนแบบนี้เหมือนกันก็พุ่งพร <im it> <im it> ไม่ยังข้าวสูงข้ <im it> าวสูง <im it> วันนี้เราไปในโลกเลยนะ Thank you ไปกันเลยไปกันเลยยุไจะลงไม่หรอทำไมยังไงูสเงูสิเงาไมอาไหมรองเท้าโอ้ยรองเท้าไม่ต้องใส่ถอดไว้ถอดไว้เอาไหมเฮ้ยไม่เอาไหมขนาดนั้นสิถอยออกสิสนุกอ้าวงไอ่

พราะนาตีหยอเอานะหนึ่งสองสามวียเวยเี้ยเฮ้ยทฮ้ยเฮ้ีเอ็นหั้ยาข้างฮลยงเลยล่ะยวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแฮภูส ตอนนี้อายุเท่าไหร่4ปีอันนี้ชื่อว่าอะไรยูฟ่าอายุเท่าไหร่ครับ5ปีโอ้โหอันนี้อายุเท่าไหร่เอ้ยอันนี้ชื่อว่าอะไรเจเดอายุเท่าไหร่ครับ11ปีโอ้โหอันนี้ชื่อว่าอะไรเบย่าอายุเท่าไหร่ครับ11ปีโอ้โหเด็กแก๊งวันนี้มาเที่ยวที่ไหนอะอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัวภูหมูค่ะ สวยจังสวยมากบอลนู่อลนู้นหัวดาบดีงเอาไปได้หรือได้อยู่เอ็นได้ไหมนิดนึงเอ็นให้มันยไม่หรอกโอเคโอเคโอเคไม่หรอกพ่อนี่เต่าอก่าไปเนอะไรม่กลัวอะไร เฮ้ยสิตกเลยอันนี้เหมือนกับบนยมมาร้วนเลยพ่อรับแล้วนี่คือเต็นท์นะครับผมที่ทางวันอุทยานได้จัดเตรียมไว้ให้กับ นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พกเต็นท์มาด้วยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3-4สีหลังนะครับสำหรับเช่านะครับผมลักษณะก็เป็นเต็นท์ก็ขนาดใหญ่อยู่นะไม่ได้ไม่ได้เล็กนะครับก็คือที่เอามาเก็บผมคิดว่าน่าจะเป็นลมแล้วก็ฝนที่ตกหนักในช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยได้เอามาเข้ามาเก็บไว้ในร่มก่อนนะครับและสำหรับตัวเต็นท์นะครับผมก็สามารถนอนได้ สอสามคนนี่คือน่าจะชิวๆเลยเนาะเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีระเบียงด้านหน้านข้างในโอ้โหผมว่าสองสามคนนี้สบายเลยครับตอหน,นึ่งเนะ <ๆ S 1> ต็นท์นะกลับาที่นี่คือ อีกหนผานะครับผมของวนาอุทยานภูสาดอกวัวภูมูนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2พผาก็คือผาที่ผ่านมาแล้วก็ที่นี่คือผาพบรักเป็นผาทางทิศตะวันตกนะครับผมจะมองเห็นทุ่งกังหันลมที่อยู่ฝั่งนูน้นแล้วก็วัดภูหลุมคุมนะครับสะดวกแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ที่ประจําการอยู่ที่วรณาอุทยานแห่งนี้นะครับก็ความปลอดภัยสําหรับนะักท่องเที่ยวนะครับสําหรับเพื่อนนะครับผมท่านไหนที่อยู่บริเวณจังหวัดใกล้เคียงหรืออยากมาเดินปา่าหรือว่าชมผานะครับผมผมแนะนําที่นี่เลยนะครับวรณาอุทยานภูสะดอกบัวภูหมูอยู่ที่อำเภอณิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร วนตัวผมใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก็บรรทุกขึ้นมาอยู่ประมาณ8คนเลยก็สามารถขึ้นมาได้ทางลาดชันก็สูงสุดที่ขึ้นมานะครับก็อยู่ประมาณ5องศาไม่ได้ชันมากนะครับรถยนต์ทั่วไปก็สามารถขึ้นมาได้รถเก๋งขึ้นมาได้นะครับแต่เววนี้คือโอ้ยังกับไปเที่ยวเขาเคาะ วิวสวยนะครับทั้งสองผาเลยผาพบรักแล้วก็อ <patri ots. S 1> ีกผาหนึ่งแล้วก็จะมีศาลานี่จะมีศาลาไว้ให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งพักผ่อนเช็ครูปภาพก่อนอ่าเช็่อลงตอนใช่เช็คเช็ครูปภาพก่อนว่ารูปไหนไม่สวยก็เดินกลับไปถ่ายใหม่ รูปไหนไม่สวยก็เดินกลับไปถ่ายใหม่นะครับ<ช>ก็ลมลื่นนะครับผมกับบรรยากาศช่วงหน้าฝนที่เขียวชะอุ่ม,มก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแม,ม่กดาว่าปิดคลิปให้หน่อยสำหรับคลิปนี้รเราจะมองเห็นคลิปอันเก่าของเราชื่อว่าวาดัดภูหลวงอุ่มแล้วครับ กําลังกินพิกาปก,ก่อนฝากลูกน้อง,งกดติดตามกดแชร์ซับสไครต์กิงกินกดกระดิ่งกิงกินไอ้ช่องโอเคเอาไหมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาเที่ยวที่วัอุทยานผู้สาดอกบัวผูหมูนะครับผมทั้งสองนะะักผาแล้วก็เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าพวกเราจะพาไปที่ไหนอ,อ่ะีปคิดให้พ่อหน่อยบ๊ายบาย Lie, life's tough, try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end. No!